สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมขลุ่ย อีกแล้วนะครับพอดีผมไปลำปางมา ผมไปเจอขลุ่ยร้านของฝากนะครับ หนึ่งตะกร้าผมคัดได้ สองเหลา นะครับขลุ่ยของฝากเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะ ได้ยินชื่อ ว่าขลุ่ยพลนะครับขลุ่ยพล ผมก็ในส่วนนี้ก็อธิบายไม่ได้อย่างชัดเจนว่าขลุ่ยพลคือขลุ่ยประเภทไหนก็เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วกันทำจากไม้ไผ่นะครับ น่าจะเป็นไม้ไผ่ในแถบของทางภาคเหนือนี่แหละในท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทำในรูปแบบของการ เทลายนะครับเทลาย ซึ่งมีราคาถูกนะครับมีราคาถูก ไม่ขายนะครับ <laughs> รีวิวให้ได้รับชมเฉยๆนะครับแล้วผมก็ได้ตัวนี้มาอีกเลาหนึ่งนะครับตัวนี้นี่พิเศษมาก พิเศษมากซึ่ง เป็นไม้เฮี้ยนะครับไม้เฮี้ย ที่มีผิวบางมีขอบบางแล้วก็รูเป็นรูเล็ก มีหกรูไม่มีรูนิ้วค้ำปากนกแก้วอยู่ด้านบนนะครับทำปากคล้ายๆกับปากเป็ดของขลุ่ยรีคอร์เดอร์ จะมีลักษณะคล้ายๆขลุ่ยพม่าที่ผม ไปพม่าเมื่อครั้งนั้นที่ได้ขลุ่ย พี วี ซี พม่ามาแล้วทำรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาเป่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกทีนะครับมีลวดลายด้วยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากที่ว่าไม่ขายเนี่ยผมจะเอามาทำเป็นต้นแบบแล้วก็ ทำขายนะครับก็ งานต้นแบบก็ยังไม่ขายเอามาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ขลุ่ยพลขลุ่ยไม้ไผ่ขลุ่ยของฝากก็แล้วแต่สะดวกที่จะเรียกชื่อกัน ระดับ รูนะครับขนาดของรู จะมีขนาดที่เท่ากันหมดเหมือนขลุ่ยเพียงอ นะครับมีรูตั้งเสียงแต่ไม่มีรูร้อยเชือกนะครับตัวท้ายก็เป็นท้ายอั้นเจาะคล้ายๆลักษณะของขลุ่ยไผ่ทั่วไปนะครับ ตัว ดากขลุ่ยน่าจะทำจากไม้ดิบนะครับเป็นกลุ่มไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ประเภทไหนขาวๆนะครับปากนกแก้วก็กว้างๆในลักษณะของขลุ่ยพลมาฟังเสียงกันเลยนะครับ เสียงก็ประมาณนี้แค่อารมณ์หนักบ้างนะครับมาฟังอีกเรากันเลยนะครับ เสียงก็จะออกแน่นๆน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีมากระดับเสียงนี่ผมลองเทียบดูก็เฉียด A เลยนะครับลงเป็นปิดหมด ประมาณ A เลยแต่บันไดเสียงนี่อาจจะ ไม่ค่อยได้เป๊ะมากแต่เป่าออกมาก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งสำหรับเรานี้นะครับเป็นขลุ่ยปากนกแก้วบนซึ่งอาจจะเป็นอีกต้นแบบที่จะนำมาทำขลุ่ยขายตัวนี้ปิดหมดเป็นตรงประมาณ C sharp นะครับ โดยประมาณ D flat นะครับ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวก็ รอติดตามชมนะครับอาจจะทำรีวิวแยกให้ทุกท่านได้รับชมเป็นเราเป็นเราอีกทีนะครับก็ถ้าผมเจอขลุ่ยแปลกๆนะครับก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมไม่ขายนะครับผมสะสมนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ